คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในปี สองพันสิบสาม มีจำนวนประชากรชาว EXPAT ทั่วโลกเนี่ยมากถึง ห้าสิบจุดห้า ล้านคนเลยทีเดียว ซึ่งตัวเลขเนี้ยพอๆกับจำนวนประชากรของประเทศเกาหลีใต้ทั้งประเทศเลยนะครับ ตลาด EXPAT จึงเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ และมีความหลากหลายสูงมากครับ เวลาพูดถึง EXPAT เนี่ยเรามักจะนึกถึงคนต่างชาติที่ย้ายไปทำงานในต่างประเทศนะครับ มีทั้งที่แบบถูกมอบหมายจากบริษัทแม่ ไปหางานทำเอง หรือว่าไปได้งานจากบริษัทในท้องถิ่น แต่จริง ๆ แล้วครับ EXPAT มีมากกว่านั้น มีทั้ง EXPAT ที่เป็นแบบนักเรียน EXPAT ที่เป็นคู่สมรส หรือว่าเป็นครอบครัวที่ย้ายตามกันไปนะฮะ EXPAT ที่เป็นวัยเกษียณ EXPAT ที่ย้ายไปเพื่อแต่งงานอย่างเดียว หรือว่าย้ายไปเพื่อที่จะให้มีชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่าผจญภัยมากขึ้น ในประเทศไทยนะครับมีการประมาณการว่ามี EXPAT ทำงานอยู่มากกว่า หนึ่งแสน คนเลยทีเดียว นี่ยังไม่นับ EXPAT ประเภทอื่น ๆ ที่ก็มีจำนวนมากไม่แพ้กันครับ